มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะฮะวันนี้ได้ QSY ห้าสองสามสามนะฮะทำขบวนมานะครับวันนี้ ตอนนี้สัญญาณไฟก็ใช้ได้เรียบร้อยนะฮะไฟเขียวแล้วนะครับ ก็น่าจะเกือบ น่าจะสองเดือนกว่านะฮะสองเดือนเกือบสามเดือนนะฮะสัญญาณไฟกว่าจะใช้ได้นะก็วันนี้ช้าประมาณสามนาทีนะรถเร็วหนึ่งสามสามนะผ่านบ้านแฮดไปแล้วนะครับหนึ่งสามสามก็หวังว่าขโมยจะไม่มาลักอีกนะฮะมาลักตัดสายไฟอีกนะที่สถานีบ้านแฮดนะฮะเพราะว่าเพิ่งโอ้โหรอบนี้เกือบสามเดือนนะฮะกว่าจะซ่อมกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ